ชื่อปิชยา กุณจันทร์นะเจ้า เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปของศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพพิการหยาดฝนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นเจ้าโคกของนายโคกปีละนรงค์วุฒิค่ะ ถามว่าโคกทำงานอยู่เป็น เจ้าหน้าที่ ก็ต้องเรียกว่าเจ้าหน้าที่ในส่วนหนึ่งของศูนย์หยาดฝนของสำนักงาน เพราะว่าจะช่วยดูแลความสะอาดเป็นพ่อบ้านของสำนักงานเลยนะ และอย่างหนึ่งก็คือช่วยงานของงานด้านพัสดุนะคะ เกี่ยวกับการไปเอาของหรือว่าจัดระเบียบทางห้องพัสดุโคกเป็นเด็กที่ สมาธิสั้นเราต้องย้ำเตือนและย้ำคิดให้น้องตลอดเวลา แต่โคกเป็นคนที่เรียนรู้เร็ว เข้าใจง่าย แล้วก็ เป็นเด็กที่สอนง่าย แต่การสอนของเราก็คือต้องมีเหตุผล โคกต้องใช้เหตุผล แล้วก็ต้องอธิบายให้น้องเข้าใจว่าการทำงานต้องทำยังไง เราต้อง ย้ำเตือนและเรียกมาอู้มาสอนว่าโคกการพูดการคุย เราต้องมีเหตุผลแล้วก็คุยทุกครั้งโคกจะต้องแบบ มีสติในการคุย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการสอนทุกครั้งที่การสอนเราก็ต้องมีเหตุผล โคกจะเป็นเด็กที่มีเหตุผล และก็เข้าใจในเหตุผลที่เราอู้ แล้วก็สามารถปฏิบัติตามได้ดีค่ะ
ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ ผลิตโดย ทีม PR ศูนย์หยาดฝน